เข้ามา แล้วน้องพี่เข้ามาไปนึง
โอเคโอเค
คนไม่เยอะวันนี้น่าจะได้
อย่าลืมชูเพื่อนด้วยนะเวลาชูเพื่อนบอกให้
โอเคโอเค
ว่า
เพื่อนกัน
มีแค่ไนท์เยอะนิดหน่อยแล้วก็เฮเลนไม่มา
เฮ้ยผู้หญิงเฮ้ยใครมาเนี่ยผู้หญิงใครมาเนี่ยใครมาเนี่ยคนนี้ใครอะ
เอาไนท์ก่อนเลยก็ได้นะเพราะว่า
อย่าแต่เอียมอย่า ก็เท่ก็เท่ แต่ตูดใหญ่ไปนะตูดใหญ่ไปนะบางที
ไม่พี่โจเปิดนะเปิดไนท์
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
แล้วไปใหญ่บนหัวเธอเหรอโจ้
เชดเดอร์ เอาเดืองเอาเดือง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนะ
เฮ้ยแต่เรียไอฝั่งตรงนู้นอ่ะมันเป็นฝั่งเราเลยนะไอที่ว่าที่ว่าเดินเดินเขาตรงนั้นอ่ะ
มานี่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 เดี๋ยวมานี่ เดี๋ยวมานี่เดี๋ยวมานี่เดี๋ยวมานี่
เนินเขานู้นน่าเล่นกว่าไหมอะ ฝั่งนู้นนะ
อย่าลืมเอายาเอาทิชชู่ใส่ช่องนะ
อันนั้นตัวเปรี้ยวเราหรือเปล่านะเดินอยู่ตรงกลางอะ
โอเคครับ
นั่นใครอะไอ้ซาบุยเหรอ
ที่เดิมไหมซาโบคนเดิม
ไนท์ก่อนเลยก็ได้นะผมว่า
ถึง 10คนเลย
แสดงว่าเรา
ไป มี
เราไป
ต้องตัดเขาก่อนอ่ะ
แค่นี้เอง
ยืนเก็บตรงกลางเลยไปยืนแบบคุม
เปิดเลยเปิดเลยเบลเปิดเลยเปิดเลย เปิดเลย มาเข้ามาเข้ามา
ไปเด็ก ไปเปิดจะเปิดสีขาวเหรอ
เรารอ
เล่นใกล้ขอบนะ
ระวังที่สูงนะคะ
ระวังที่สูง
โอ้ยแทงกันเอง
ที่สูงเราเสียเปรียบ
เก็บฝั่งนู้นดีกว่าข้างบนเดี๋ยววะ
แล้วทำไมมันไม่โอ้โหมันไม่กดไอ้นั่นให้อ่ะอะไรนี่อ่ะ ไม่กดให้อ่ะ ดึงดึงดึงหน่อยดึงหน่อยเอ้ยลืมไป โอ้โหแม่งสนับตึงจัด หมัดเดียวรู้เรื่อง รู้เรื่อง โอ้ โอ้ย โดนกัน อ้าวแล้วมันโดนกันเองไง แต่รอไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ปล่อยให้เคทูเล่นเลย ช่วยข้างหลัง
เคตัวตีเคตัวตี
โชลี่เจ้า
สนับลูกสอง
โอ้โหอีกแล้วมันไม่มีของไง ยาหมด ไม่ต้องชุบแล้วไม่ต้องชุบแล้ว สนับเวลสองอ่ะ เล่นยากอ่ะสนับเวลสองอ่ะโอ้โหดูดิ ดูช็อตเดียอาร์ก่อนโอ้โห ไม่ทันโอ้โหดูสนับดิ เราตัดสนับไม่ได้อะ เล่นยาก อืม
ผมบอกแล้วผู้หญิงใส่ปีกอ่ะ
ชุบหมด
โอ้โหสนับ
รู้สึกแค้นชิบหายเลย
แม่งโคตรแข็งเลย
ผู้หญิงผมบอกแล้วตั้งแต่เริ่มอ่ะ
อืมรู้สึกแค้นมาก
เรา
หมดไง
เราตัดเขาไม่ได้ไง
สนับตาย ปิดในไม่หมด จับตาย
โอ้โหสนับ